มะละกอ1ต้น เราสามารถทำได้หลายยอดนะคะทุกคน ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก เราจะนับไป 5 ก้านหรือว่า 5 ใบนะคะทุกคน นี่คือ 1 2 3 4 5 เราก็จะตัดตรงยอดที่ 6 ค่ะทุกคน ตัดตรงนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะแตกยอดตามกิ่งตรงนี้นะคะทุกคน ประมาณ1สัปดาห์ เรารดน้ำตามปกตินะคะ มาดูอีกต้นกันค่ะทุกคน ต้นนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็นับไปเลยค่ะ 5 กิ่งหรือ 5 ใบนะคะ 2 3 4 5 แล้วก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ทิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์เขาก็จะแตกยอดใหม่มานะคะ เราก็เลือกยอดที่มันแข็งแรงไว้นะคะทุกคน จะได้แบบนี้เลยค่ะ ต้นตัวอย่างนะคะ มีหลายกิ่ง นี่คือกิ่งที่เราเลือกไว้นะคะ เราจะเลือกกิ่งที่แข็งแรงนะคะ เอาไว้ แม่เลมอนเลือก4กิ่งค่ะ ลองเอาวิธีนี้ไปทำที่สวนท่านดูนะคะทุกคน ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ